สวัสดีครับพบกับช่อง กัปตันสแปร์นะครับผม วันนี้ พามาเที่ยวที่ไหนกัน นะครับ บอกอยากบอกเลยว่ามันเป็นเกาะเกาะหนึ่งนะครับที่ว่าน่าเที่ยวนะครับน่าเยี่ยมชม นะครับเป็นเกาะหนึ่งที่ว่า ถือว่า สวยงามในจังหวัดกระบี่นะครับ ใน หาดนพรัตน์ธาราเนี่ย อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธารานะครับก็มีหนึ่งเกาะที่จะเสนอนะครับที่จะนำเสนอ ให้มาเยี่ยมชมกันเมื่อท่านมีโอกาสและห้ามพลาด นะครับในการมาเยี่ยมชมหมู่เกาะนี้นะครับผม ที่นี่นะครับก็คืออ่า แมมบูนะครับเกาะแมมบูหรือว่าเกาะไผ่หรือเกาะไม้ไผ่นะครับ อ่าตั้งอยู่ที่จังหวัดกระบี่นะครับ อ่านี่นะครับเป็นหน่วยพิทักษ์ป่าอุทยานแห่งชาตินะครับ อ่า นะครับ เราพามาเที่ยวกันที่ เกาะ ไม้ไผ่นะครับหรือแมมบูเดี๋ยวจะถ่าย บรรยากาศรอบเกาะให้ดูนะครับ แมมบูเนี่ยเป็นเกาะเกาะหนึ่งนะครับที่ว่าน่าเที่ยวนะครับน่านั่งนะครับมี หาดทรายนะครับยาวยาวมากนะครับถือว่ายาว ใช้ได้เลยใน จังหวัดกระบี่นะครับเกาะแมมบูหรือเกาะไม้ไผ่นะครับ ก็ดูบรรยากาศนะครับ หาดยาวยาวมากนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันยาวขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ มันยาวไปไกลถึงฝั่งนู้นนะครับถึงอีกฝั่งหนึ่งของอ่า ของเกาะแบมบูเนี่ยครับมันยาวแล้วก็ดูครับธรรมชาติสร้างสรรค์สิ่งสวยงามนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดหนึ่งนะครับที่ผมเคยมานะครับและประทับใจมากมันเป็น ที่ส่วนตัวนะครับแต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับการจะทำอะไรต้องถามเจ้าหน้าที่ก่อนครับว่าได้หรือไม่ได้นะครับเพราะว่า ไอ้แบบพวกผมเนี่ยคือเขาเรียกว่าชินกับงานแล้วนะครับก็เลย สามารถที่จะดูแลตัวเองได้นะครับแต่ก็ไม่ได้ประมาทนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า จุดที่ผม มามาที่เนี่ยแล้วต้องไปทุกครั้ง เป็นยังไงนะครับไปนี่ครับผมถึงแล้วนะครับคือจุด ที่ผมบอกว่าผมมาทุกครั้งผมก็ต้องมา นั่งชิลนะครับนั่งดูวิวอยู่ที่นี่ครับของเกาะ แบมบูนะครับมันก็จะเห็น บรรยากาศ หลายๆ มุมนะครับ ที่ว่าน้ำเนี่ยออกไปจะเป็นน้ำสลับสีนะครับผม ตรงนี้เป็นต้นไม้ใหญ่สองต้นนะครับ ซึ่งข้างหลังก็จะเป็นเกาะยุงนะครับผม อ่าตรงนี้บรรยากาศถือว่าที่หนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับไปเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศมุมนี้ให้มองให้ดูกันนะครับให้ชมกันแล้วก็ไปหามุมอื่นให้ดูกันครับผม ครับผมแล้วก็ที่นี่ก็คือ อีกฝั่งหนึ่งนะครับของ อ่าของแมมบูนะครับของหาดแมมบูนะครับผม อ่ามันก็จะมี ที่นะครับให้ลูกค้านอนนะครับนอน อาบแดดนะครับชิลอาบแดดนะครับเล่นน้ำ ดำดูปะการังนะครับโดยมีเจ้าหน้าที่นะครับ อ่าคอยให้ความปลอดภัยนะครับ มีทุ่นแดงนะครับว่า ประมาณไหนเล่นได้หรือเล่นไม่ได้นะครับวันนี้โชคดีที่ว่า อ่าน้ำมันเต็มนะครับวันนี้ก็คือน้ำเต็ม น้ำเต็มลูกค้าก็เลยได้อ่าเล่น เล่นน้ำกันแบบจุใจเลยนะครับผมเพราะว่าถ้าหากว่าเป็น เวลาน้ำลงนะครับแห้งนะครับจะแห้งไปถึง อ่าแนวปะการังนะครับจะแห้งไปถึงแนวปะการัง มันก็จะอันตรายนะครับอันตราย จะทางเจ้าหน้าที่อุทยานเขาก็จะไม่อนุญาตให้ไปเล่นน้ำกันนะครับ นะครับมีพี่เจ้าหน้าที่คอยดูแลความปลอดภัย เป็นอย่างดีครับผม อ่าเราพามาอยู่ อีกฝั่งนะครับของหาด แมบูนะครับ คือเป็นเกาะที่หาดยาวอย่างที่ผมบอกนะครับเดิน อ่าเดินเนี่ยผมว่าใช้เวลาเดินเนี่ยผมว่าน่าจะมีนะครับ กิโลสองกิโลหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมแต่นี่ผมพามา อีกฝั่งหนึ่งนะครับของ หาดแมบูนะครับตอนนี้น้ำมันจะ เต็มเต็มหน่อยนะครับก็เลยไม่ค่อย มีหาดเท่าไหร่ครับแต่พอน้ำลงสักพักเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นหาดขาวนะครับหาดขาวของเกาะแมมบูเนี่ย จะสวยมากเลยครับแล้วก็มีแดดแบบนี้ด้วยยิ่งดีไปใหญ่เลยครับผม ลองคิดกันดูสักอ่าลองคิดกันดูนะครับว่า ชีวิตครั้งหนึ่งนะครับเราได้ มาเดินเหยียบทรายนะครับได้มาเที่ยวทะเลอะไรแบบนี้นะครับ ก็แน่นอนนะครับการเที่ยวทะเลเนี่ยหนึ่งก็คือห้ามกลัวแดดนะครับผม ห้ามกลัวแดดแน่นอนครับผม รองเท้าถอดครับ เท้าเดินเหยียบทรายนะครับโดนน้ำทะเลให้ตัวเปียกนะครับ มันต้องเป็นแบบนั้นนะครับเพราะว่าจะมา สวยหรูดูดีชีวิตในห้าง เฮ้ยบูลลี่อีกหรือเปล่าเนี่ย ก็ไม่ได้นะครับก็เลยฝากไว้ว่าเมื่อคุณมาเที่ยวทะเลนะครับ เมื่อคุณมาเที่ยวทะเลเนี่ย เท้าต้องพร้อมจะเปียกทราย เนื้อตัวต้องพร้อมจะโดนแดดนะครับ น้ำทะเลลงไปว่ายลงไปสัมผัส สัมผัสของจริงนะครับมันคือกำไรชีวิตของทุกคน นะครับผม เมื่อเดินเหนื่อยนะครับทำกิจกรรมเล่นน้ำนะครับนอนชายหาดเดิน จนเหนื่อยนะครับทาง เกาะแบมบูนะครับเขาจะมี พื้นที่นะครับพื้นที่นั่งชิลนะครับ พื้นที่พื้นที่นั่งชิลให้นะครับ มีน้ำนะครับร้านสวัสดิการนะครับมี ห้องน้ำบริการนะครับก็ถือว่าเพียบพร้อมนะครับเป็นที่หนึ่งที่ เที่ยวแบบไม่ต้องทรมานนะครับผมเพราะว่ามีอ่า สิ่งบริการให้ก็ถือว่าระดับหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูไปดูบรรยากาศกัน นะครับเดินจนเหนื่อยนะครับแล้วก็เราก็มาถึง ร้านสวัสดิการของหมู่เกาะ ของเกาะแมบบูนะครับหรือว่าเกาะไม้ไผ่นะครับ ร้านสวัสดิการมีให้บริการนะครับ ไฮ ช่อง YouTube กัปตัน สแปร์นะอย่าลืมติดตามนะ <laughs> นะครับนี่คือ ร้านสวัสดิการบน เกาะไม้ไผ่นะครับหรือว่าเกาะแมมบูนะครับผม มีห้องน้ำให้บริการพร้อมนะครับเพราะฉะนั้นเป็นเกาะหนึ่งที่แนะนำนะครับว่า อ่า ต้องมาเที่ยวนะครับต้องมาเที่ยวชมกันนะครับผม มีลานให้สูบบุหรี่นะครับมีลานให้สูบบุหรี่ นะครับมีห้องน้ำให้บริการนะครับ อ่า มีห้องน้ำให้บริการห้องน้ำสวยงามครับสะอาด สะอาดนะครับสวยงาม ห้องน้ำชายหญิงนะครับนี่นะครับผมเพราะฉะนั้นเป็นเกาะหนึ่งนะครับที่ทางกัปตันสแปร์นะครับ แนะนำนะครับ อ่า ให้มาลองสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับผมโอเค ครับผมแล้วก็นี่เป็นโปรแกรมแบมบูที่เราพาไปเที่ยวกัน เมื่อกี้นะครับแล้วก็นี่ก็ จะแถมให้นิดนึงสำหรับวันนี้นะครับผมก็คือ อ่าการดำน้ำดูปะการังนะครับอ่าสามารถดำได้ที่ แหลมตรงทั้งแถบนะครับแหลมตรงทั้งทั้งแถบเนี่ยเราสามารถ เลือกดำน้ำได้ ทั้งแถบนะครับเมื่อมาแหลมตรงนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศแหลมตรงกันครับผมไปดูบรรยากาศกัน อ่าบรรยากาศแหลมตรงก็จะประมาณนี้นะครับผมก็คือตั้งแต่หัวแหลมยัน อ่าลพบุรีนะครับเราสามารถดำน้ำดูปะการังได้นะครับอย่างมีความสุขแน่นอนนะครับแล้วก็สวยแน่นอนส่วน ที่ต้องขอความร่วมมือกันก็คืออากาศร้อนนะครับขยะนะครับขยะอะไรนะครับพยายามอย่าทิ้งลงทะเลนะครับอย่าไปสร้างมลพิษให้กับทะเลนะครับ แล้วก็ช่วยกันปลูกต้นไม้นะครับบ้านละต้นสองต้นต้นสองต้นนะครับประเทศไทยเรามีเจ็ดสิบกว่าล้านคนนะครับถ้ามีเจ็ดสิบกว่าล้านต้นก็จะ ดีขึ้นมากเลยนะครับโอเคเดี๋ยวรอบต่ออ่าในคลิปต่อไปนะครับ กัปตันสเปย์ กัปตันสเปย์จะพาไปเที่ยวไหนนะครับเดี๋ยวรอ รอดูกันในคลิปต่อไปนะครับนะครับผมกัปตันสเปย์ พากินพาเที่ยวนะครับเขาป่านาเลนะครับฝากด้วยนะครับช่อง YouTube นะครับผมแล้วก็ Facebook กัปตันสเปย์นะครับ ยังไงก็ฝากด้วยเดี๋ยวคลิปหน้า พาไปดูที่ไหนกัน รอ ติดตามชมครับผม วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า